คือวันนี้เรายกครัวไทยมาที่ฝรั่งเศสนะคะ มาทำอาหารให้กับนักกีฬาพาราลิมปิก เรามีกันทั้งหมด สาม คนกับข้าวกล่องจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ กล่อง สาม คนเรารับมือได้กับกับข้าวกล่องเกือบ สองร้อย กล่องค่ะ ปกติทุกคนจะเรียกพี่ว่าหัวหน้าอัน พี่อันหรือเจอัน แต่วันนี้พี่เป็นเชฟอันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อันค่ะ นางสาวอัญชลีวุฒิศักดิ์ หัวหน้างานบริหารและการเงิน การกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสามค่ะ การกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสาม สำนักงานภาคตั้งอยู่ที่นครราชสีมาค่ะ หรือโคราชนั่นเอง ภาคสามเราดูแลในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ จังหวัดค่ะ คือที่ผ่านมาโดยปกติแล้วนักกีฬาคนพิการส่วนใหญ่จะเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่โคราชอยู่แล้ว เราก็มีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ อยู่กันมาก็เป็นร่วมสิบปีแล้วค่ะ ในรอบนี้ก็ได้รับการติดต่อประสานไปนะคะว่าอยากให้มาช่วยดูแลเรื่องอาหารของนักกีฬาที่เดินทางมาพาราลิมปิกในครั้งนี้นะคะ พอได้รับการติดต่อประสานงานปุ๊บเราก็เราก็วางแผนเลยค่ะ เริ่มเขียนเมนูเลย เพราะว่าคอนเซปต์ที่เราได้มาก็คือนักกีฬาต้องกินอิ่มนอนหลับค่ะ เราก็เริ่มวางแผนคิดเมนูเขียนคร่าวๆออกมานะคะ แล้วก็เตรียมจัดหาวัตถุดิบเบื้องต้นค่ะ คือวันนี้เรายกครัวไทยมาที่ฝรั่งเศสนะคะ มาทำอาหารให้กับนักกีฬาพาราลิมปิก ที่จะไปคว้าชัยที่ปารีสนะคะ เรามีกันทั้งหมด สาม คนกับข้าวกล่องจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ กล่อง ก็จะมีพี่อันหนึ่งคนนะคะ แล้วก็จะมีพี่หน่อยที่เป็นแม่ครัวหลัก แล้วก็มีน้องแตงโมอีกหนึ่งคนค่ะ ที่เป็นลูกมือค่ะ สาม คนเรารับมือได้กับกับข้าวกล่องเกือบ สองร้อย กล่องค่ะ ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนคนไทยทุกคนนะคะ พี่ๆน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ ฝากให้กำลังใจนักกีฬาคนพิการของเรานะคะ ที่ qualify ผ่านมา เจ็ดสิบ กว่าคน ทุกคนฝึกซ้อมเป็นอย่างหนักค่ะ เราเห็นนะคะ แล้วก็ทุกคนอยากจะคว้าชัยกลับไปให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ ฝากติดตามผลงานผ่านช่องทาง Splash Thailand แล้วก็ เอ ไอ เอส Play ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคืออยากขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติค่ะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้นักกีฬาด้วยนะคะ